คลิปนี้ nana จะมาพาลดพุงลดเอวแบบง่ายๆกันค่ะ พร้อมแล้วตาม nana มาเลยค่ะเราจะทำท่าละหนึ่งนาทีนะคะ แล้วพักต่อท่าสิบวินาทีค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปค่ะท่านี้นะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าปวดหลังนะคะ สามารถวางข้อศอกลงไปที่พื้นได้ค่ะ หายใจเข้าออกปกตินะคะ ไม่ต้องไปกลั้นค่ะพักค่ะท่านี้เวลาเราทำนะคะ มือเราจะเลยหัวไหล่ออกไปนิดนึงค่ะ ไม่ได้อยู่ใต้หัวไหล่นะคะ เวลาขึ้นเราไม่ต้องยืดแขนจนสุดก็ได้ค่ะ งอข้อศอกไว้เล็กน้อยก็ได้นะคะ เวลาขึ้นเราหายใจเข้าค่ะ หายใจออกวางตัวลง ขึ้นแล้วให้รู้สึกว่าได้ยืดกล้ามเนื้อหลังตอนล่างนะคะพักค่ะท่านี้เราจะยกขาขึ้นมาหนึ่งข้างค่ะ nana ใช้ขาซ้ายนะคะ หายใจเข้าเรายกขาขึ้นแล้วหายใจออกเราบิดสะโพกค่ะ บิดเท่าที่เราได้นะคะ ให้รู้สึกว่ากล้ามเนื้อหลังนะคะ แล้วก็กล้ามเนื้อหน้าท้องฝั่งที่ขายืดเนี่ยได้ถูกดึงนะคะสลับข้างค่ะ พักค่ะ เดี๋ยวเราพลิกตัวนอนหงายเลยค่ะ เล่นท่านอนหงายกันต่อนะคะ ท่านี้เราจะวนขาออกไปด้านข้างนะคะ นานาเริ่มจากขาซ้ายก่อนค่ะ งอเข่าเข้าหาตัว วนออกไปด้านข้างนะคะ พอลงไปใกล้กับพื้นแล้วเรายืดค่ะ สลับข้างค่ะ พักค่ะ ท่านี้ค่ะเราจะแยกเท้ากว้างประมาณสะโพกนะคะ ใช้มือกดพื้นด้านข้างค่ะ เวลาแอนหลังขึ้นให้หายใจเข้านะคะ เวลาขึ้นให้เขม่าท้องแล้วก็ขมิบก้นด้วยค่ะ พักค่ะ ท่าต่อไปค่ะ เราจะดึงขาซ้ายเข้ามากอดนะคะ สอดแขนซ้ายไปใต้น่องหรือมือขวาเราโอบหลังเท้าเอาไว้ค่ะ แล้วเราเหวี่ยงขาขวาขึ้นลงนะคะ เวลาขึ้นนะคะ ให้ใช้การเกร็งหน้าท้องค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ กอดเข่าขวานะคะ แล้วเหวี่ยงขาซ้ายขึ้นลงค่ะ พักค่ะ ท่าต่อไปนะคะ เราจะใช้การแตะส้นเท้าค่ะ ชันเข่าเท้ากว้างประมาณสะโพกนะคะ มือแตะส้นเท้าไว้ค่ะ ยกคอขึ้นมานะคะ เกร็งหน้าท้อง เอียงตัวซ้ายขวาค่ะ มือแตะส้นเท้าสลับกันค่ะ จบแล้วนะคะ ทำจบกันหรือเปล่าคะ ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ นานาเชื่อว่าทุกคนทำได้นะคะ ถ้ามีเวลาอาจจะฝึกคลิปอื่นๆนะคะ ท่าอื่นๆ หรือว่าจะฝึกซ้ำท่าเดิมอีกสักหนึ่งรอบก็ได้นะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ